แต่ว่าคือหลังจากเนี่ยนะคะท่านก็เดินทางไปที่ระยอง คือไปตรวจหน่วยตรวจคัดกรองเชิงรุกเนินอุไรตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองนะคะซึ่งก็กำหนดให้เป็นจุดคัดกรองเพื่อตรวจหาเชื้อสำหรับประชาชนในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งก็ ลงไปดูติดตามสถานการณ์ประเมินสถานการณ์การทำงานต่างๆ แล้วก็ไปให้กำลังใจด้วยนะคะตัวของบุคลากรทางการแพทย์ ท่านก็ไปหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็ไปด้วยตัวของคุณสาธิตปิตุเตชะอันนี้ก็เป็นสสระยองด้วยนะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ไปหลายคน
ครับ
ทีนี้นะคะในระหว่างที่ก็มีการตรวจเยี่ยมแล้วก็รับฟังรายงานสืบสถานการณ์ต่างๆนะคะอย่างที่ระยองเองก็บอกว่าเอาล่ะเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นมาสรุปคือระยองตอนนี้นะคะติดเชื้อระลอกนี้รวมทั้งสิ้นแล้ว148 รายนะคะก็ควบคุมกันไปแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมแน่นอนว่าสิ่งที่ นายกถูกถามซ้ำในการเดินทางไปในพื้นที่ระยองอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของบ่อนการพนัน ท่านบอกอย่างนี้นะคะว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดถ้าเกิดว่าพบเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องก็จะมีการตรวจสอบถ้าเกิดว่าทำผิดจริงแล้วก็ขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงด้วยทีนี้พอถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับบ่อนนะคะว่าเอ๊ะบ่อนเนี่ยเป็นต้นเหตุในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ระยองหรือเปล่าจะยังไงคือท่านก็บอกว่าอ้าวก็เนี่ยนะคะก็รับไปดำเนินการเด็ดขาดแล้วมีการย้ายไป 3-4 คนแล้วแล้วก็ยินดีที่จะรับข้อมูลต่างๆขอให้ส่งมาได้เลยนะคะคือไม่ว่าจะใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้ารู้ทีหลังก็ไม่เกิดประโยชน์มันจะไม่ทันการดังนั้นทุกคนต้องช่วยสื่อรู้ดีเพราะคนนำไปเผยแพร่นะคะ
อืม
เราไปดูกันหน่อยคือถามไปถามมาเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะท่านคะ มีข้อมูลว่าเจ้าของบ่อนการพนันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงไปกับนักการเมืองอุ้ยนะคะนั่นแน่จริงหรือเปล่า
เออ
ท่านนายกถึงจังหวัดนี้นะคะเริ่มมีน้ำเสียงโมโห
อ๋อของ
ท่านบอกเอาใครใครล่ะผมเหรอเห็นโยงมาถึงผมด้วยในรูปเดี๋ยวกำลังสอบอยู่แล้วเราไปดูดีกว่าว่า
เออ
ท่านนายกตอบว่ายังไงไปดูกันค่ะ
เราสอบก็เอาตำรวจออกไป4 คนแล้ว แต่เดี๋ยวใครที่ไปเล่นที่บ่อนแล้วติดเชื้อมาผมจะสอบไอ้คนนี้ด้วย ไอ้คนขับรถแต่ไปเล่นที่ไหน บ่อนของใคร ก็รู้ได้ไงว่าผมไม่บ่อนไม่บ่อนแต่คนที่รู้มาบอกผมสิ เข้าใจไหม ใครล่ะ ผมเหรอ เห็นโยงมาถึงผมเนี่ยในรูปอ่ะ ก็เดี๋ยวก็กำลังสอบอยู่สอบนะ ใครจะไปตรงนั้นถ้าใครทำตรงนั้นก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเธอคิดว่านายกเนี่ยเอาบ่อนเหรอ ไม่สนับสนุน การทำผิดกฎหมายทุกอย่าง แผ่นดินนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้ ไม่งั้นผมจะอยู่มาทำไมล่ะวันนี้ ความเลวร้ายมันมีหลายอย่างมากมายก็ช่วยกันสิครับ
ก็คงจะมีอารมณ์นิดนึงเพราะว่าเรื่องบ่อนเนี่ยนะคะคือ1 มันผิดกฎหมาย2 มันทำให้เกิดการแพร่ระบาด
ครับ อา อืม
แต่ทีนี้นะคะเรื่องที่จะไปเชื่อมโยงถึงใครนักการเมืองไหมหรือว่าเป็นของบ่อนของคนที่มีอิทธิพลในทางภาค
อืม
ตะวันออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเนี่ยคนข้างๆ
ครับ
คุณสาธิต
คุณสาธิตปิตุเตชะเมื่อยืนอยู่ข้างๆเมื่อกี้
เขียนจดหมายเปิดผนึกนะเชื่อว่าท่านต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างในพื้นที่น่าจะมีการแลกเปลี่ยนกับท่านนายก
เออ นั่นน่ะสิ อืม เออใช่ไหมครับเมื่อวานผมคุยกับประธานหอการค้าจังหวัดระยองนะ
ค่ะ อืม
ก็คุยเรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนมันซบเซาอะแต่เขาบอกเลยว่าคนระยองตอนนี้ยอมเจ็บตัวบอกเลยว่า
ค่ะ อืม
ไม่ต้องมาเที่ยวระยองหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวว่ามันจะยิ่งแพร่เชื้อหรือเปล่าใครจะไปรู้ไม่กล้ารับประกันความปลอดภัยยอมเจ็บตัวให้มันเจ็บแต่จบดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ผมก็เรียบๆเคียงๆถามท่านเรื่องบ่อนบอกว่าจริงไหมที่เขาลือกันว่าไอ้บ่อนที่เพิ่งเจอเนี่ยกับบ่อนที่เดือนมิถุนายนที่ปิดไปที่มาบตาพุธที่ตอนนั้นสสประชาธิปัตย์คุณหมอบัญญัติ
ค่ะ โอ้ยเขาไปลุยปิดเลยนะ
พูดเนี่ยเนี่ยบ่อนตรงเนี้ยที่ข้างบขส.เก่า
อ่า
กับบ่อนอันเดิมก่อนหน้านั้นที่มาบตาพุธเนี่ยเขาว่ากันว่าเจ้าของเดียวกันหลงจู้สอเสือเหมือนกันจริงไหม
ค่ะ
ประธานหอการค้าท่านก็บอกว่าก็เท่าที่ฟังข้อมูลจากคนในพื้นที่มาก็น่าจะจริง
นี่ไม่ถามคุณไม่ถามท่านว่าท่านได้ลอง
อันนี้
search Google Map หรือเปล่าเราเจอไหมปักหมุดเจอหรือเปล่า
<laughs> ทีนี้ ก็ถามว่าอ๋อคือตรงมาบตาพุธเนี่ยมันปิดไปตอนมิถุนายนแล้วก็เลยมาโผล่ตรงนี้หรือเปล่าท่านก็บอกว่าเท่าที่ฟังข้อมูลมาจากชาวบ้านนะ
อืม ค่ะ
ดีไม่ดีมันเปิดมาพร้อมกันตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละแต่พออันนั้นน่ะโดนอภิปรายในสภามันก็โดนปิดไปนะทีนี้พอจะถามเจาะต่อเนี่ยผมก็เห็นใจท่านน่ะท่านก็อึดอัดไม่ค่อยอยากตอบก็เข้าใจว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรใดๆด้วยนะครับก็เลยต้องหยุดถามไปเท่านั้นแต่คิดว่าเท่าที่ถามและฟังน้ำเสียงและได้ข้อมูลแบบนี้ก็น่าจะคุณผู้ชมเองก็น่าจะเข้าใจเองได้นะฮะ
เนี่ย อ่า ค่ะ อืม เอางี้นะคะก็ส่งจดหมายน้อยไปถึงนายกอย่าไปโพสต์โซเชียลท่านบอกว่ามันจริงไม่จริงไม่รู้มันจะเกิดความเสียหายส่งจดหมายน้อยไปให้ถึงมือนะ
ครับ โอ้ ครับ จะถึงไหมนี่สินะแต่นายกยืนยันว่าถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูครับไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างคุณสาธิตปิตุเตชะในจดหมายเปิดผนึกบอกเลยว่าเคยบอกกับท่านนายกแล้วไงแต่สุดท้ายนายกบอกเดี๋ยวไปจัดการให้สุดท้ายมันก็วนลูป
อืม อืม
เมื่อวานไม่รู้ว่าบนเฮลิคอปเตอร์ได้เคลียร์ใจกันไปบ้างหรือไม่เพราะว่าสสพลังประชารัฐเนี่ยตบเท้ากันออกมารุมจวกคุณสาธิตปิตุเตชะกันเละเลย
อื ม อืม
นะครับไปดูพอนายกไปที่ตรงนี้นะฮะที่ตรงแถลงเนี่ยหลังจากที่ไปจุดที่2จุดแรกคือที่คุณอมรบอกไปเนินอุไรจากนั้นก็มาที่โรงพยาบาลระยองแต่ก่อนจะมาถึงตรงที่แถลงที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยมันหวิดจะมีเหตุวุ่นเพราะว่าเจ้าถิ่นไม้ระยองไง
ค่ะ คุณเรียกไม้ระยองไม่ได้นะบางคนเมื่อ
คนระยองบางคนเขาไม่ชอบ
วานมีคุณป้าคนหนึ่งบอกไม่ให้เรียกไม้ระยอง
บอกว่าอย่ามาเหมาเป็นจังหวัดฉัน
ใช
คนทั้งจังหวัดไม่ได้คิดเหมือนกันหมด
่ ค่ะ
ไม้พานุพงษ์จัดนอกก็แล้วกันแต่ตอนนั้นที่เขาเรียกว่าไม้ระยองเนี่ยเพราะเขาแจ้งเกิดจากตอนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยลงพื้นที่คราวที่แล้วจำได้ไหมฮะแล้วเขาก็มาชูป้ายไล่
อ่า อืม
หลังจากนั้นเขาก็ไปร่วมกิจกรรมกับเนี่ยกลุ่มคณะราษฎร
ค่ะ
พอกลับมาคราวนี้ไม่ใช่ป้ายฮะแต่เป็นพวงหรีดเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็มีคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นคนพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่พอใจไหมเขาก็ขับรถออกมาด่าไม้เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยดูป้ายของไม้ฮะเป็นพวงหรีดเขียนว่าไว้อาลัยแด่นายกโง่เอามารอมอบให้กับนายกที่ทางเข้าโรงพยาบาลระยองนะครับโดยไม้เนี่ยก็เจอตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกรูกันเข้ามาจะกันออกไปจากบริเวณไม้ก็พยายามตกลงกับตำรวจว่าจะยืนเฉยๆไม่มีการแตะต้องตัวทั้งสิ้นและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วไม่ได้มาคนเดียวบนเกาะกลางถนนเนี่ยจะมีชาวบ้านที่ยืนถือป้ายประท้วงนายกอยู่ด้วย ไม้เนี่ยบอกว่าฝากบอกนายกว่าถ้าโง่ให้ลาออกถ้าบริหารประเทศแก้โควิดไม่ได้ก็ลาออกไปซะนี่มันจะเป็นปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเป็นรอบ2ก็ยังแก้ไม่ได้โยนภาระให้ประชาชนต้องมาซื้อหน้ากากซื้อเจลมันเป็นสิทธิ์เป็นสวัสดิการที่ประชาชนควรจะได้รับทุกคนนี่ถ้าไม่มี
อุ้ย
4,000 บาทใครจะไปจองซื้อวัคซีนโรงพยาบาลเอกชนที่ออกมาประกาศเปล่าๆได้
อืม
คนจนคนรากหญ้าไม่มีเงินตรวจอย่างคนที่เสียชีวิตรายล่าสุดจากระลอก2เนี่ยเป็นไงเขาต้องไปรถพยาบาลไปโรงพยาบาลด้วยรถซาเล้งของเพื่อนแล้วเสียชีวิตกลางทางความจริงสวัสดิการพวกนี้รัฐต้องจัดให้อย่างเสมอหน้า 77 จังหวัดจะขอส่งต่อพวงหรีดให้ทีมงานของนายกแต่ตำรวจนี่ก็กันไว้นะครับ
ค่ะ
ไมค์ก็บอกว่านี่ไม่ต้องพยายามจะกันผมไม่เข้าไปหรอกผมก็เป็นคนเหมือนคุณคุยภาษาคนรู้เรื่องไม่ต้องมาทำเหมือนสลิ่ม ผมเนี่ยถ้าผมทวงสวัสดิการทั่วหน้าได้พวกพี่พวกตำรวจก็ได้เหมือนกัน แล้วไมค์เนี่ยนะก็บอกว่า นี่มันกว่าปีหนึ่งแล้ววัคซีนก็ยังไม่ได้ยังต้องหาเงินกี่พันไปจองวัคซีนปีหน้าตายไปก็ไม่ได้รับสวัสดิการอะไรตอบแทนทั้งที่โรคนี้พลเอกประยุทธ์เป็นคนนำเข้ามา ไม่รู้ว่าใครในที่นี้เกลียดผมหรือไม่แต่นี่ผมมาทวงสวัสดิการที่ทุกคนจะได้รับปรากฏว่าก็อย่างที่บอกมีคุณป้าซึ่งเป็นคนระยองเหมือนกันเนี่ยนะครับขี่จักรยานมาหน้าโรงพยาบาลระยองแล้วก็ตะโกนขับไล่ไม้ฮะ
ค่ะ ขี่จักรยานยนต์เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะ
นี่จักรยานยนต์
อุ้ยดูสาวกว่าคุณป้านะเรียกคุณพี่แล้วกันเนาะ <laughs> คุณพี่
คุณพี่ขออภัยนี่
<laughs> นี่
คุณพี่ขี่จักรยานยนต์มาลงมาด่าไม้เหมือนกัน
นี่ นี่นะคะคือในคลิปเนี่ยนะคะก็มีคนแชร์เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีบางคำนะคะที่อาจจะใช้ภาษาที่แบบว่า
รุนแรงนิดนึงออกอากาศไม่ได้
คือแบบ เกรี้ยวกราดเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยนะคะท่านนายกหรือว่าคนในรัฐบาลเขาก็ลงมาอยากจะพยายามมาช่วยแก้ปัญหามาช่วยพื้นคนในระยองแล้วไม้เนี่ยจะมาถือป้ายทำไมตอนนี้แล้วมันช่วยอะไรหรือเปล่านะคะก็มีปากมีเสียงกันไปเอาละ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ